ให้เวลา10 วิอ๋องับแล้ว
งูงับมือพี่ออโต้ครับ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องสามหมูซ่า Channel นะคะ วันนี้สามหมูซ่ามีอะไรมารีวิวอีกแล้ว
มีอยู่
มีงู
มีง
มีที่สนิกแต่ตั้งตางูเป็น
ู เป็นอะไรคะ
เบื่อ แต่
Family Game ใช่ไหมวันนี้
มันไม่มีหางอันเนี้ยทำไม
เล่นเกม
เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะว่า
มีหาง
งูวันนี้เป็นยังไงบ้าง ต้องเล่นยังไงบ้าง โอเคไหม
แต่
เปิดเลย
ไม่มีหางเนี่ยได้กี่แก
แกะได้หรือยังครับ
ได้
อ๋อเจอแล้ว
แกะได้แล
เป็น้งู
ว
แต่เขาให้ประกอบเหรอแม่
ดูสิว่าต้องทำยังไงบ้าง โอ้
งูตัวขาดลงมา
โห งูสีส้ม
ดูนี่ดิ
โอ้งูยักษ์
โอ้ดูนี่สิทำไมต้องเอามือเข้าไปด้วยนะ
ให้มันโดนให้โดนกัดนี่ล่ะ
อ๋อ คืออะไรเอ่ย
งู
งูอ้าปาก นัน
ติ๊กเกอร์ให้ด้วยเขามีติ๊กเกอร์ให้ด้วย
Snake Snake นะครับ Snake อ้าปากงับงับหูดูฟันสิ
อย่าดึงออกนะ
มันคือติ๊กเกอร์เหรอ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงอ่านกติกากันเลย
ไม่ทำอันนี้ระวังเนี่ย
เอานี้ออกหมด
เอานี้ออกทีละอันอันนี้มีอะไรบ้างครับ มีแมลงวันด้วย
มีเป็นใบแบบนี้
มีหีบมีรองเท้ามีลูกบอล
โอ้มันไม่กัดเลยอ่ะ มันเก่ง
เอ๊อยากรู้แล้วว่าเขาให้ทำอะไรบ้างใช่ไหม
น่ารักจังแต่มันไม่
ใบ
เด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลย
ใครได้ใบอะไรคนนั้นก็จะ
มีการ์ดมาด้วย
ก้องพวกเรา
ดูนะคะ สังเกตนะคะ การ์ดจะเป็นรูปที่ตรงกับอันนี้นะคะ นี่ค่ะ น้องหอมดู น้องหอมคะ นี่น้องหอมเห็นการ์ดไหมคะ ในการ์ดมีแมลงอันนี้ไหมคะ
ครับ มีรองเท้าด้วย
มี
แมงมุมเห็นไหม มีรองเท้าด้วย
ถ้าอันไหนมันเป็นสัตว์พิษมันจะทำ
หนูด้วยมีหนู
มีหนูอันไหนเอ่ย
คน
หนูอยู่ไหนเอ่ย
มีแมงมุมด้วย
นี่ใช่ไหมหนู นี่หนูอยู่นี่
นี่ตัว หนูไม่มีพิษ
อันนี้ใช่ไหมคะ
แมงมุม
แมลงมุมอยู่นี่ค่ะนี่เหมือนกันไหม
นะครับหนูไม่มีพิษคือโรบอล
นี่เหรอ
นี่ก็คือหมวกใช่ไหม
นี่คือโรบอลหนู
ลูกบอลอยู่ไหนเอ่ย
นี่
อยู่นี่ นี่เหมือนกัน
สิ มันยังไม่
อยากรู้หรือยัง อยากเล่นหรือยังเอ่ย
นี่ต้องเอามือเข้าไปแล้วก็ ล้วงไว้ แล้วถ้าเกิดโชคร้ายก็จะต้องโดนกัด
นี่ โอเค เดี๋ยวแม่จะบอกละ ก็คือ เราต้อง
ของมาส่งครับของ
เอาอันนี้แกะอันนี้นะคะ แกะให้หมดแล้วก็ใส่ไปในปากงู
ที่หมดเลย
เสร็จแล้ว
มาส่ง
เราก็มาจับการ์ดนะคะ ว่าใครจับได้อะไร
กัด
แล้วก็ล้วงเข้าไปในนี้ คนที่ล้วงเข้าไปต้องจับให้ได้เหมือนในการ์ด ต้องให้ตรงกัน
ต้องเอาการ์ดคว่ำอย่างนี้นะ
ถ้าจับ การ์ดได้ลูกบอลก็ต้องจับในปากงูให้ได้ลูกบอลเหมือนกัน
ต้องเอาการ์ดคว่ำอย่างนี้ ก็จะได้ไม่รู้
ใช่
เฮ้ยงูกินโทรศัพท์
เดี๋ยวเราแกะการ์ดก่อนเลยแล้วกัน
งูกินโทรศัพท์
โอเคทุกคนเกมนี้นะคะ แม่จะมาร่วมเล่นด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเริ่มจับการ์ดกันเลย
พี่คนแรกเลย
แม่ให้พี่โต้เป็นคนที่หนึ่ง
เหมือนเดิม
แทนแทนแทน
เปี้ยงลูกบอล
ลูกบอล ดู เอาเลยครับ ดูนะคะ
โอ้ยกวางงับอ่ะ
งับแล้ว
อ้าว ตกใจหมด ขอร้องขอร้องอย่า ได้ลูกบอลครับว้าวอีปี
ลูกบอล พี่น้ำ เอาให้แม่ก่อนให้แม่ก่อนแม่นะ แทนแทนแทนลุ้นพร้อมๆกันเลยครับปุ้มอะไรเอ่ย
แมงมุม
แมงมุม
ขยุ่มหลังคา
หาเจอแล้วแม่ อะไร
ตัดตาด้วย
เอ้ยไม่เห็นอยู่แล้ว แมงมุมรูปร่างเป็นยังไง พายุหลังคา
ให้เวลา10 วิ
1
อ่ะ
2 3 4 5 6
5ครับทุกคน
7 อ้า
เราได้แล้ว
ถูกไหมถูกโอเค
ถู ก ตาต้นน้ำ
งั้น เราเอาคนละ5 วิก็พอเพื่อความเร่งด่วน
พี่ก่อน พี่
พี่ไปแล้วเอาต้นน้ำจับ
ต้นน้ำ ต้นน้ำ น้ำจับได้ครับทุกคนน้ำจับ
1ใบ
ได้ลูกบอลได้หมวก
ไหนให้ทุกคนดูกันได้หมวก
หม วกแก๊ป
พร้อม ดูนะ งับแล้ว
ได้
เฮ้ย
คนละหมวกคนละหมวกครับทุกคน
คนละหมวกครับ
น้ำอดแล้วน้ำอด
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนต้องมีปีกอยู่
น้ำจั่วใหม่ น้ำจั่วใหม่น้ำจั่วใหม่
อันนี้ไม่เหมือนนะครับ
ก็น้ำจั่วใหม่
พี่น้ำเอาใหม
แต่มันเหมือนน้ำเอาใหม่
่ เต้นแท
ได้หมวก
ได้หมวกอันนี้เอ้า
ได้หมวกอันนี้
ก็อันเดียวกันเลยสิ
สลับกันไปแล้ว
เนี่ย
เอายังไงดีอ่ะ
อีกแล้ว อีกตาหนึ่งแล้วเนี่ย
เอางั้นพี่น้ำไปหยิบหมวกอันนี้มา พี่น้ำไปหยิบหมวกอันนี้มา
ใช่ไปหยิบหมวกนี้มาให้ได้
หยิบมา
กับพี่ใช่เหรอ
แทนแทนแทน งับมือน้ำแล้ว
เอ้ยหยิบมาสองอันหนูกับอันเนี้ย
โอเค
ทำไงอ่ะ
คนต่อไปน้องหอมใช่ไหม
ตาพี่ ตาพี่ละ
พี่โต้
easy
Easy เลยหนูเนาะ
นี่ทุกคน
easy easy
โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือ เรานับ1 ถึง 5พร้อมกันเลยนะช่วยกันนับไหมคะทุกคน
โอ้โห
หนึ่ง
ยังไม่เอาเลยอ่ะ
ล้วงมือเข้ามาก่อน
ต้องล้วงกัน
หนึ่ง
1 2 3 4 5
สองสามสี่ ห้า หก
ได้แล้ว แล้วได้พอดี
ได้พอดีเหรอ
จะเอาไม่ขึ้นมันติดจะเป็นแผลเลย
อ๋อ โอเคได้ละทีนี้ แม่นะคะ เจ็บงูกัด
ยังไม่ได้โดนเลย
คือ กล่องสมบัติใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
กล่องสมบัติ พร้อมเอาใส่ไป
กลับไป 1 2 3
2 3
นี่ครับ
4 3แล้ว3แล้ว
ได้แล้วต้นน้
ตาต้นน้ำต้องนับด้วยเพราะตอนแรกก็นับ
หน้าหนู
ำให้ทุกคนดูสิหนูเป็นยังไง หนูโอเค
หนูขาวหนูขาว
พี่น้ำใส่มา1 ถึง 5นะ
เอ้าเดี๋ยวก่อน
งู
อ๋องูกัดแล้ว
ยังเลย
เมื่อกี้กัดแล้ว
1 2 3 4
2 3 4 5หมดเวลาครับ
5หมดเวลา จับใหม่จับใหม่
จับใหม่ จับใหม่
ตอนนี้พี่ไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
ไหนเอาอันไหนเนี่ย
เขาไม่ได้
เอา ได้นี้ครับได้ยุงได้ยุงอ่ะแล้วนะเอายุงขึ้นมา
ได้ยุง เอามือกัดก่อนอ่ะ
1 1พี่โตช่วยนะเร็ว 2 3 4
2 3 4
ผิด
ปากกาอดแล้วครับโอ้โหโจไปอีกรอบครับทุกคน
เรา
เอายุงมาให้ได้เอายุงมาให้ได้จับยุงอีก นี่ไม่ใช่จับในนี้เอายุงมาให้แม่ก่อน
ดู
1 2 3
3 4 5หมดเวลา
5
แม่เจอยุงก่อนแล้วเนี่ย
เอาเจอยุงก่อนแล้ว
ไม่หมดเวลาก่อนแล้วน้ำยังทำอยู่เลยที่เห็นน่ะ
โอเคได้แล้วเดี๋ยวให้ใครนะพี่โตใช่ไหม
ใช่ตามมา
พี่โตน้องหอมอยากเล่นไหมเอาไม่เล่น
อ่ะ
น้องหอมกลัวงูกัด
พี่เลือกอันนี้ดีกว่า ได้ปากกาทุกคนปากกาอยู่เนี่ย
ปากกาออกไปแล้ว
ก็เหลืออันเดียวแล้ว
ใครเอาออกไปอ่ะ
ต้นน้ำจับได้
อ่ะโอเคอันสุดท้ายคือรองเท้า
ของพี่ต้อง
ตายตรงนี้
อ๋องัดแล้ว
งูงับมือพี่ออโต้ค่ะ ไหนลองปล่อยดิ เฮ้ยงูกัดเฮ้ยเฮ้ยเอา
1 2 3 4 5 5 แล้ว
4 5 ยังไม่นับ
พี่ยัง 6 7 8 9 10
เอาไม่ออก
10แล้วนะ10 แล้ว
เอา ไม่ออกเอาไม่ออกช่วยด้วยออกแล้ว
10แล้วนะ10แล้วนะ
อะไร
10แล้วนะ
รองเท้าแม่
โอเคเรียบร้อยแล้ว
รองเท้า
รองเท้าอยู่ไหนไม่รู้
เจอรองเท้าไหม
อีกกิ่ง
อยู่ในนี้แหละนี่ไง
จังเห็นรองเท้าอ่ะ
อยากเห็นรองเท้าก็ต้องล้วงเอง
โอเค โอ้ยงับ
ไหนลองเอาขึ้นสิเอาขึ้นให้ทุกคนดูสิ นี่งูงับ งูงับพี่ออโต้ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนพวกเรานะคะก็สนุกสนานกันมากเลยใช่ไหมได้สนุกตื่นเต้นแล้วก็ได้สัมผัส โดยที่ตามองไม่เห็นใช่ไหม
แต่น้องหอมน่าจะไม่สนุกนะเพราะน้องหอมไม่ได้เล่นเลย
น้องหอมกลัวอีกแล้วครับกลัวงูกัด
พี่ไม่เห็นจะกลัวเลย
กลัวทุกอย่างเลย
พี่น้ำไม่กลัวเลย
งูจะกัดอย่างเงี้ย
งูจะกัด งับ
มันเบา
นั่นไงกัดแบบนี้แล้วไง ถ้าใครอยากสนุกแบบเรานะคะก็หาซื้อได้นะคะแม่สั่งมาจาก
อยากกา
Shopee เนาะ เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกดติดตามพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ